เอาละครับ ตอนนี้มาสู่ช่วง
ครับ
Hang Out ครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามความคิดเห็นกันนะครับว่า สาวๆ ส่วนใหญ่เขาชอบรุกหรือรับครับอ่าเดี๋ยวไปถามกันดีกว่า ไปกันเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Leopard Party นะครับ แล้วก็มาทำหน้าที่แทนพี่เพชรจ้าแล้วก็พี่คิมนะฮะสองพี่ชายตัวดีของผมทีนี้ปล่อยโอกาสให้ผมเนี่ยมาบุกลังสาวๆในงานงานนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาถามคำถามสาวๆนะฮะว่าคุณเนี่ยนะฮะในเรื่องบนเตียงเนี่ยนะฮะรุกหรือรับคุณถนัดแบบไหนมากกว่ากัน หรือจะเป็นรุกหรือจะเป็นรับไปดีกว่า สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นโมค่ะ กุ๊กค่ะ
โอเค อยากจะรู้ฮะในเรื่องบนเตียงของคุณเรื่องบนเตียง รุกหรือรับคุณชอบแบบไหนเอ่ย
จริงๆเราลุกอ่ะตื่นเต้นกว่า
โอ้ attack
แต่บางทีอ่ะขี้เกียจ
อ่าแสดงว่ารุกรับเป็นบางเวลา
ใช่
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสแล้วแต่บรรยากาศแล้วแต่อารมณ์
ส่วนมากรุกหรือรับมากกว่าที่ทำเนี่ย
ลุก
รุกโอเค
ลุกด้วยวิธีไหนรู้ไหม
ยังไงคะ
เต้นโชว์
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก๋ค่ะ
คุณเก๋ครับผมอยากจะรู้ฮะว่า เรื่องอย่างว่ารุกหรือรับ คุณชอบแบบไหนครับ
ชอบสองอย่างเลยอ่ะ แต่ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คงต้องเป็นลุก
อืม
เพราะมันควบคุมได้มากกว่า
นี่นะฮะเป็นผู้หญิงที่ชอบ control นี่เองนะยังไงขอบคุณเก๋ครับ โอเค เอาละสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ใบเตยค่ะ
ใบเตยครับสวีวีวีเนี่ยคุณชอบรุกหรือรับมากกว่าครับ
ชอบชอบสลับ
ชอบสลับ
เออ
แต่มันก็ต้องมีสิ่งที่เราชอบที่สุด
เฮ้ยลุกดิ
อ่ะทำไมถึงชอบรุก
อ้าวลุกสิฟินกว่า
มัน control ได้
ใช่
โอ้โห
เป็นคนเป็นคนชอบ control ลุกลุกลุก
โอ้โหอ่ะยังไงสอบถามแล้วนะว่าผู้หญิงเขาลุกขอบคุณใบเตยมากครับ
เอาละ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ
ปูค่ะเซ็กซี่เรียกค่ะซีซั่นห้าค่ะ
โอเคนะ ครูครับผมผมอยากรู้ครับว่าเวลาคุณออกศึกเนี่ยนะฮะคุณชอบเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับมากกว่าครับ
ชอบเป็นฝ่ายรับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสียวกว่า
อะไรนะเขียวกว่า
ไม่รู้
อ๋อคือปกติแล้วเนี่ยเวลาถามผู้หญิงเขาชอบเป็นฝ่ายรุกเพราะว่าเขาได้ control
ชอบเป็นฝ่ายรับ
นี่
ชอบแบบว่า บอกไม่ถูกอ่ะ
อ่าแล้วเผื่อตัวเองได้เป็นฝ่ายรุกจะทำไง
ไม่ถ้าเป็นฝ่ายรับเราก็ control ได้นะ
อ่ายังไง
เราก็ใส่ใส่รับไง
อ๋อเป็นคนนำร่อง
ใช่
อ๋อนี่คือผู้นำร่อง
ไม่ใช่ว่าให้เขาลุกอย่างเดียวเราก็ต้องโยกรับด้วย
อ๋อจับมือจับมือชอบคำตอบนี้มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอบคุณบูมากๆครับ สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์จ๋า รุกหรือรับเนี่ยน้องเมย์ถนัดแบบไหนมากกว่าครับ
เอ่อหนูชอบลุกตอนแรกแล้วไปรับตอนหลังได้ไหมคะ
เอ อแสดงว่าเป็นคนชอบจู่โจมก่อน
ใช่แล้วตอนหลังก็แบบนอนสบายๆจะทำอะไรก็ได้เอาเลย
อ่า เหมือนเป็นคนเปิดทางนำร่องไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะครับอ่ะยังไงขอบคุณน้องเมย์มากครับขอบคุณครับ
กลับมาแล้วเรามาถามน้องเฮเลนดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
ชอบเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ
จริงๆชอบทั้งสองแบบนะ
อ่
อ่าอ่
เอ
า
า
อจริงจริงจริง
แต่ผู้หญิงก็ชอบเหนื่อยชอบเมื่อยขี้
ครับ
ก็เหนื่อยไงก็ไม่ก็นานเหลือเกินบางทีก็แบบก็เหนื่อยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เกียจ เออเออเออ
แหมจะบอกว่าที่มีอยู่อะนานนะสิ
เออ
พูดอย่างเงี้ยเออ
หมายถึงทั่วไป
อ๋อ
เออทั่วไป
แต่เขาบอกว่าการมีเซ็กครั้งหนึ่งเนี่ยช่วยเผาผลาญแคลอรี่สามร้อยกว่าแคล
ค่ะ ถูกต้อง
เหมือนเข้ากับคุณวิ่งเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
ถูกต้อง
อืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีเซ็กส์แล้วแฟนอีกฝั่งจับได้นะยิ่งเผาผลาญแคลอรี่เข้าใหญ่เลย
โอ้โห
แม่งวิ่งหนี
ยอดเลยเออวิ่งหนีวิ่งหนีไม่รวมแบบที่ฮิมทำนะครับ
โอ้โห โอ้ ครับผม
เดียว อันนี้ไม่รวม อันนี้ไม่ไม่เผาผลาญเลย
ไม่รวมเรารวม
คือเขามีแบบตั้งแบบเป็นชาร์ตขึ้นมาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
หมดตะขอยกทรงเงี้ยเออเผาผลาญแบบสิบห้าแคล
ครับ โอ้โห
ถ้าผู้หญิงขัดขืนก็ประมาณแปดสิบแคล
ใช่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 โอ้ย
ครับผม
เออเนี่ยยะ
ฉันต้องขัดขืนใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เป็นไร
ลุมเลย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวม
กิ๊กเดียว
รวมมัดรวมกันมาเลยได้ไหมคะ
เออมัดรวมเป็นข้าวต้มมัดเลย
เออ
ไม่เป็นไรกิ๊กเดียวกิ๊กเดียวอีกกิ๊กเดียวอีกเดียวพอพอเลย
เอ๊ะ ท่าต้องมาท่าต้องมา เหนื่อยเหนื่อยกัน
เออ อ่ะสรุปว่าเป็นฝ่ายรุกหรือรับ ชอบแบบไหน
ชอบ ถ้าถ้า
ชอบที่สุด
feel ที่แบบว่ารู้สึกจริงๆเลยแล้วแบบว่า สุดๆเลยก็คือ
โอ้หน้าชีฟินมาก
เออชอบเป็นฝ่ายรุกมากกว่าเออ
อ๋อ
อืม
ถ้าเป็นฝ่ายรับเนี่ยเออแป๊บหนึ่งนอนนอนแบแบอะไรอย่างเงี้ยรับรับเออจะจบจบเงี้ยเหรออย่าว่ามันก็
เห็นภาพเลยฮะเห็นภาพไหมนอนแบแบนะนอนแบแบ
ไม่ไม่ยกเปรียบเทียบเมื่อกี้ไปสำรวจ
นึกออกไหมฮะนึกออกไหมฮะ ทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปสำรวจผู้หญิงมาแล้วใช่ไหม
อ่า
เออแล้วก็พูดแทนผู้หญิงไงว่าแบบเอออย่างนี้มันก็แบบรู้สึก ไม่ใช่ไม่มันก็แค่มีเซ็ก
นึกภาพไม่ออกเลยเฮเลนนอนแบนอนยังไงนอนไง
เราไปชม วี ดี อาร์ กันค่ะเออ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้
อ๋อ
โอ้
เออ
แหม
ตายแล้ว
นึกนึกว่ามี
บ้าจริงๆเลย
เอออ่าโอเคเลยฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับเจอเลยครับ
เออ นะ ค่ะตอนนี้ก็ก็เป็นดีเจค่ะแล้ว
อ่า
ครับ
ครับผม
ก็ตามสถานที่บันเทิงต่าง
ที่ไหนที่ไหนรู้แล้ว เออ
เปิดประจำไม่ค่อยรับเท่าไหร่ก็จะมีข้าวสารแล้วก็เอ่อ อีกที่หนึ่งก็คือตอนนี้ยังทำอยู่ที่บังกะโลรังสิต
นี่
ร้านบังกะโลรังสิตร้านนั้นนักศึกษาเยอะมากพูดเลยนี่
อะไรนะอะไรเยอะนะ
นักศึกษานักศึกษาเยอะมาก
นักศึกษา
เออ
วิชาทหารน่ะทั้งนั้นนะ
ครับผม ไปกันโอ้โหหัวเขียนกันมาเลย
บ้าเหรอสาวๆมแถวแถวใกล้ๆรังสิตงี้แล้วก็
ไปเลยตีนเพียบเลย
<laughs> ขวดขวด
เฮ้ยร้านนี้เขาโอเคนะเออเอาสวยเยอะ
อ๋อสาวสวยเยอะเหรอ
เออแล้วแล้วแล้วพวกเราไปจะ
นะ
คนคนคนแน่นวันไหนคนแน่นวันไหน
โดนด่าว่าแก่ปะวะ
ทุกวันพี่
คนแน่นทุกวัน
โดยเฉพาะวันอังคารหนูเปิดวันอังคาร
เฉพาะวันอังคารด้วยนะ
เนาะ
วันอื่นไม่มี <laughs> วันอื่นนักศึกษาเพียบ
ไปวัดอื่นกรุณาห้อยพระไปด้วยนะครับ
<laughs>
ผีหลอกครับ อ่ะโอเค
หนูไม่ต้องฝากผลงานแล้วเหรอคะ
ครับ
ผลงานหนูมีอีกนะคะ
ปาก ปากปากปาก
อาฝากฝากฝาก
อ๋อ
ปาก
ลมเสียมากเลย ก็จะมีค่ะมีมีอีเวนต์อีแววทั่วไปก็
เชิญเลย
ครับผม
ครับ
มีทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ในเอเชีย
ติดติดต่อหนูได้ที่ไหน
Facebook Instagram ยังไง
Facebook ค่ะ Facebook Facebook ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี เจ Helen Thailand ค่ะ search เจอเลย
อ่า
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้มีไหมคะ
มีครับ
มีมี
มีมี
มีครับ
มีมี
นะคะโอเคโอเค
พยายามขึ้นให้อยู่นะครับ
<laughs> แต่ไม่เคยขึ้นได้สักที
เอ อ
ขึ้นหน่อยนะแล้วก็มี
ครับผม
Instagram ค่ะ
ครับ
เอ่อ ดี เจ Helen แปดแปดเจอ
นะ
อ๋อ
อ่าติดต่องานเธอได้เธอรับหมดนะฮะงาน
ใช่
เออ
โป๊ยเซียนบานปุ๋ยคอกสดใหม่เลยเธอ
ใช่ เมีย
ได้หมด
รับเปิดหมด
ได้หมด
ให้ไปเปิดเพลงงานลูก่กำนันปั่นจักรยานได้อะไรเธอไปได้หมด
ใช มา เมียผู้ใหญ่บ้านรับโลดมาเลยได้หมดมามา
มาเลย มาเลย
อ่าวันนี้เราขอขอบคุณเฮเลนมากเลยครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีเจเฮเลนของเรา และขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนของเรานะครับผมกับลีโอเบียสนุกกับการทำดีครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้ากับรายการ Dude Sweet ไปแล้วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครัับ
บ
ะ
Sun is up. Sun is up.
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์
Sun is up. All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. Got a feeling about you, I love you so much. Everybody, come and get in the rhythm. Music will take you high.